หนูจ๊ะยายอยากได้น้ำหอม ไปเป็นของขวัญวันเกิดให้หลานสาวน่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายอยากได้น้ำหอมตัวไหนเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ
แต่ที่นี่มีแต่น้ำหอมแพงๆนะคะยาย
ไม่เป็นไรลูกแพงเท่าไหร่ยายก็จะซื้อ อันนี้แพงสุดแล้วใช่ไหมในร้านนี้ ยายขอทดลองได้ไหม
พี่พีคไม่ได้นะ น้ำหอมตัวนี้มันแพงมากเลยนะคะ มันไม่มีตัวทดลอง
ไม่เป็นไรหรอกชมพู่ให้ยายแกทดลองไปเลย
เออ งั้นไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงกันหรอก ยายซื้อเลยแล้วกัน
ทั้งหมด 1,300 ค่ะ
เออ ยายลืมกระเป๋าตังค์นะลูก
นั่นไงเห็นไหมพี่พีคหนูบอกแล้วแกไม่มีตังค์จ่ายหรอกพี่ต้องรับผิดชอบนะ
เออ เดี๋ยวยายออกไปเอาตังค์ที่รถแป๊บนึงนะ
ยายเอาน้ำหอมออกไปด้วยทำไม พี่พีครับผิดชอบเลยนะหนูจะโทรหาเจ๊
ชมพู่พี่พีคมีปัญหาอะไรกันบอกเจ๊มาสิ
ก็พี่พีคอะค่ะเจ๊ให้ลูกค้าเอาน้ำหอมออกไปโดยที่ยังไม่จ่ายตังค์
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพี่พีค
แกแค่ลืมกระเป๋าตังค่ะ เดี๋ยวแกก็กลับมาจ่าย
แกไม่กลับมาจ่ายหรอกค่ะเจ๊สภาพแกอะจนก็จน
ชมพู่หยุดนะ อย่าดูถูกลูกค้าแบบนี้
ยายมาจ่ายค่าน้ำหอมจ้ะลูก
อ้าวยาย
ฮะยาย
ยายจะมาทำไมไม่บอกหนูก่อน
ยายตั้งใจจะมาตรวจดูพนักงานที่หลานรับมา แล้วยายก็ได้คำตอบแล้ว
ต่อไปนี้จำไว้นะชมพู่ อย่ามองคนที่ภายนอก